พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้านี้นะครับพระคำของพระเจ้านะครับอยู่ใน2โครินธ์นะครับ2โครินธ์บทที่1ครับข้อที่3ถึงข้อที่11ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011นะครับพี่น้องมีพระคัมภีร์เราเปิดแล้วเรา อ่านไปด้วยกันนะครับ ดูไปด้วยกัน2โครินธ์บทที่1ครับข้อที่3ถึงข้อที่11ครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงพระเมตตากรุณา พระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่าง พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเราเพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยการหนุนใจ ซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า เพราะความรักของพระคริสต์มากท่วมท้นเราอย่างไร การหนุนใจของพระคริสต์ก็มากท่วมท้นเราอย่างนั้น ที่เราทนความยากลำบากนั้นก็เพื่อให้พวกท่านได้รับการหนุนใจและได้รับความรอด และที่เราได้รับการหนุนใจก็เพื่อให้พวกท่านได้รับการหนุนใจด้วย ซึ่งท่านจะได้รับเมื่อสู้ทนความทุกข์เช่นเดียวกับเราที่เราทนอยู่นั้น และเราก็ยังมีความหวังแน่นอนในท่านทั้งหลาย เพราะรู้ว่าพวกท่านมีส่วนในความทุกข์ของเราอย่างไร ท่านก็จะมีส่วนในการหนุนใจของเราอย่างนั้น พี่น้องทั้งหลายเราอยากให้พวกท่านรู้ถึงความยากลำบากที่เกิดกับเราในแคว้นเอเชีย คือเราเผชิญความทุกข์หนักอย่างยิ่งชนิดที่เกินกำลัง จนเราหมดหวังที่จะเอาชีวิตรอดมาได้ ที่จริงเรารู้สึกว่าถูกตัดสินให้ถึงที่ตายแล้ว ทั้งนี้เพื่อเราจะไม่ได้ไว้วางใจตัวเองแต่ไว้วางใจพระเจ้าผู้ทรงให้คนทั้งหลายนั้นเป็นขึ้นจากตาย พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณะภัยมาแล้วและพระองค์จะทรงช่วยเราอีก เราหวังในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีกข้อที่11นะครับ ในเมื่อพวกท่าน ก็มีส่วนช่วยโดยการทูลขอเผื่อเราเพื่อคนจำนวนมากจะขอบพระคุณเพราะเรา เนื่องจากพระคุณที่ประทานแก่เราผ่านคำทูลขอของคนจำนวนมากนั้น พี่น้องครับพระคัมภีร์ในจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลนะครับใน2โครินธ์บทที่1นะครับข้อที่3ถึง11เป็นเรียกว่าเปิดจดหมายมานะครับที่อาจารย์เปาโลเขียนถึงผู้เชื่อที่โครินธ์ฉบับที่2นะพี่น้องครับอาจารย์เปาโลก็พูดถึงการขอบพระคุณพระเจ้าครับหลังจากที่ท่านนั้นผ่านความยากลำบากมาพี่น้องครับถ้าเราอ่านใน ข้อ3ถึงข้อที่11นะครับเราจะพบคำที่อาจารย์เปาโลใช้ย้ำๆซ้ำๆซึ่งถือว่าเป็นคำที่เป็นธีมหลักในพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับก็คือว่าอาจารย์เปาโลใช้คำว่าหนุนใจ หนุนใจ นะหนุนใจ หนุนใจ เยอะมากพี่น้องลองนับคำว่าหนุนใจดูนะครับเยอะมากเลยครับ นะเริ่มไล่มาได้ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6นะหนุนใจหนุนใจหนุนใจ หนุนใจข้อที่7นะไล่มานะครับและอีกคำหนึ่งครับ ที่เป็น keyword ที่อาจารย์เปาโลใช้นะครับความทุกข์ยากลำบาก ความทุกข์ลำบากความทุกข์ลำบากความทุกข์ลำบากพี่น้อง เราเห็นสองคำนี้นะครับความทุกข์ลำบาก การหนุนใจ นะความทุกข์ลำบาก การหนุนใจพี่น้องครับอาจารย์เปาโลนะครับ ตอนที่ผู้เชื่อที่โครินธ์นะครับ นะช่วงที่ท่านมีปัญหากับผู้เชื่อที่โครินธ์ นะผู้เชื่อที่โครินธ์ก็มองว่าอาจารย์เปาโลนั้นเหมือนกับว่า เรียกว่า เรียกไม่ยอมรับนะการเป็นอัครทูตของท่านนะมีอยู่บางช่วงบางตอนนะครับและหนึ่งในนั้นที่ผู้เชื่อที่โครินธ์นะครับที่ พูดว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้ยอมรับนั้นก็คือว่าชีวิตอาจารย์เปาโลนั้นมีแต่การทนทุกข์ นะแล้วก็ดังนั้นชีวิตอาจารย์เปาโลนั้นไม่ได้เรียกว่าได้รับพระพรจากพระเจ้า ดังนั้นจึงเป็นข้อสิ่งหนึ่งนะครับที่ใช้ในการไม่ยอมรับอาจารย์เปาโลบอกว่าโอ้นี่ขนาดเป็นผู้รับใช้พระเจ้าทำไมต้องทนทุกข์ขนาดนี้ชีวิตไม่ได้รับพระพรไม่รับการอวยพรจากพระเจ้า พี่น้องครับใน2โครินธ์อาจารย์เปาโลตอบโต้นะเขียนบอกนะครับอาจารย์เปาโลไม่ปฏิเสธครับ ว่าท่านนั้น ต้องผ่านการทนทุกข์ท่านไม่ปฏิเสธครับท่านยอมรับ การทนทุกข์นะและท่านยอมรับเลยครับว่าชีวิตของท่านนั้นต้องผ่านการทนทุกข์พี่น้อง และท่านก็บอกว่าการทนทุกข์นี้นะครับท่านผ่านการทนทุกข์ท่านได้รับการหนุนใจพี่น้องครับชีวิตคริสเตียนเรานะพี่น้องครับประการที่หนึ่งนะเมื่อเราเดินกับพระเจ้า นะเดินกับพระเจ้านะครับ นะเราจะพบกับความทุกข์ยากลำบากครับนะอันนี้ที่พระคัมภีร์ตอนนี้เปิดเผยชัดเจนเลยนะครับนะเหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลบอก เราจะพบกับความทุกข์ยากลำบากครับ นะและความทุกข์ยากลำบากที่เราเผชิญนั้นอาจารย์เปาโลพูดนะครับว่าความจริงแล้วเกินกำลังกว่าด้วยข้อที่8เราเผชิญความทุกข์หนักอย่างยิ่งชนิดที่เกินกำลัง จนเราหมดหวังที่เอาชีวิตรอดได้พี่น้องครับ หลายคนมักจะมีคำที่เรียกว่าปลอบใจผู้เชื่อนะครับที่บอกว่า เราพระเจ้าจะไม่อนุญาตให้เราเผชิญความทนทุกข์ยากลำบากเกินกว่ากำลังที่เราจะรับได้นะพี่น้องคำนี้ไม่มีในพระคัมภีร์นะครับไม่มีนะพี่น้องครับนะหลายคนเข้าใจผิดนะครับจริงๆแล้วคือการทดลองครับนั่นคือการทดลองแต่ว่าการทนทุกข์นั้นไม่มีนะพี่น้องครับ นะการทนทุกข์ที่บอกว่าพระเจ้าจะไม่อนุญาตให้เราทนทุกข์ เกินกว่าที่กำลังที่เราจะรับได้อันนี้ไม่มีพระคัมภีร์ที่ไหนเขียนไว้นะพี่น้องครับ พี่น้องการทนทุกข์นั้นไม่ได้หมายความว่าเราทนทุกข์ตามลำพังครับอย่างที่อาจารย์เปาโลบอก ไม่ใช่หมายว่าพระเจ้าอนุญาตให้มีการทนทุกข์เกิดขึ้นนะแล้วพระเจ้าก็จะเรียกว่าดูเรา ทนทุกข์ พระเจ้าที่เรานมัสการไม่ใช่พระเจ้าแบบนั้นครับ พระเจ้าที่เรานมัสการนั้นคือพระเจ้าที่ร่วมการทนทุกข์ไปกับเราด้วยพี่น้องนะเป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลสำแดงพี่น้องครับเปิดเผยในพระคัมภีร์ตอนนี้และผู้เชื่อจะต้องผ่านการทนทุกข์ครับนะถ้าใครมาบอกเราว่าเป็นคริสเตียนแล้วชีวิตจะได้รับแต่พระพรจะไม่มีความทุกข์ลำบากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัดสินใจรับใช้พระเจ้าอย่างจริงจังเมื่อตัดสินใจเดินกับพระเจ้า อย่างจริงจังนะพี่น้องครับนะ การทนทุกข์จะมาแน่นอนพี่น้องครับนะแต่การทนทุกข์ที่มาถึงนะพี่น้องครับเป็นพระพร เป็นพระพรครับและอาจารย์เปาโลบอกครับว่าการทนทุกข์นั้นเราได้รับการหนุนใจจากพระเจ้า นะอย่างที่บอกนะ keyword วันนี้นะครับทนทุกข์หนุนใจทนทุกข์หนุนใจพี่น้องไปอ่านสิครับสองคำนี้ใช้ซ้ำมากๆเลยครับในข้อที่3ถึงข้อที่11ที่อาจารย์เปาโลพยายามย้ำกับผู้เชื่อที่โครินธ์พยายามจะบอกว่า คริสเตียนไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องทนทุกข์เลยเป็นไปไม่ได้ครับนะใครสอนแบบนั้นเรียกว่าไม่ได้สอนตามพระคัมภีร์นะพี่น้องครับนะแต่ในการทนทุกข์ของเราอาจารย์เปาโลบอกครับ พระเจ้าหนุนใจเราพี่น้องนั่นคือประเด็นครับหมายความว่าเราไม่ได้ทนทุกข์ตามลำพัง แต่พระเจ้าทรงร่วมทนทุกข์ไปกับเราด้วยพี่น้อง นะและเราพบการทนทุกข์นี้นะครับในพระเยซูคริสต์เจ้า นะพระเยซูผู้ทรงทนทุกข์ร่วมกับเรา และเรามีประสบการณ์ร่วมกับพระองค์ครับในความยากลำบากพี่น้องพี่น้องพระเยซูทนทุกข์อะไรครับ ส่วนสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนพี่น้องครับนะดังนั้นนะพี่น้องครับเมื่อเราทนทุกข์ เราทนทุกข์ร่วมกับพระเยซูพี่น้อง และอาจารย์เปาโลบอกนะครับเราทนทุกข์นั้นข้อที่4ครับพระเจ้าผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบาก นะเพื่อที่การความยากลำบากที่เราเผชิญนั้น เมื่อเราผ่านไปได้ครับเราจะหนุนใจคนทั้งหลายด้วยพี่น้อง และประการต่อมานะครับอย่างที่บอกการทนทุกข์นั้นอาจารย์เปาโลบอกเลยครับเกินกำลังของท่านด้วย เกินกำลังของมนุษย์ครับ แต่อาจารย์เปาโลบอกครับ สิ่งที่สำคัญข้อที่9อาจารย์เปาโลว่าแม้เกินกำลังของมนุษย์ นะอาจารย์เปาโลบอกครับว่าอาจารย์เปาโลนั้นเรียกว่าวางใจในพระเจ้าครับไม่ได้วางใจในตนเอง นะข้อที่9นะครับบอกว่าเมื่อถึงตัดสินให้ถึงที่ตายที่สุดแล้ว เราไม่ได้วางใจในตนเอง แต่วางใจในพระเจ้าผู้ทรงทำให้คนทั้งหลายนั้นเป็นขึ้นจากตายได้พี่น้อง พี่น้องครับนั่นคือความหวังของเราครับการวางใจในพระเจ้า นะและการรู้ว่า เราพึ่งพากำลังของเราไม่ได้ครับเมื่อผ่านการทนทุกข์พี่น้อง อันนี้เป็น keyword ที่อาจารย์เปาโลบอกนะครับประการที่1นะเราไม่ได้ทนทุกข์ตามลำพัง พระเจ้าหนุนใจเราและพระเจ้าร่วมทนทุกข์ไปกับเรา ประการที่2ครับเมื่อเราผ่านการทนทุกข์เราไม่ได้ทนทุกข์ด้วยกำลังของเราพี่น้องครับนะเราพึ่งพากำลังเราไม่ได้ครับเพราะมันเกินกำลังของเราด้วยพี่น้องในหลายเหตุการณ์ในหลายการทนทุกข์ที่เกิดขึ้นนะพี่น้องครับนะ ไม่ว่าเราจะสูญเสียคนที่เรารัก ไม่ว่าเราจะอะไรก็ตามครับที่เป็นการทนทุกข์ที่เรารู้สึกว่ามันเกินกำลังที่เราจะรับได้จริงๆพี่น้องครับ อย่าทนทุกข์ด้วยกำลังของเราพี่น้องครับ แต่เราทนทุกข์ด้วยการวางใจในพระเจ้าครับ และพึ่งพากำลัง ที่มาจากพระเจ้าพี่น้อง ไม่ได้พึ่งพากำลังของเราพี่น้องครับ เคล็ดลับที่2นะที่อาจารย์เปาโลเปิดเผยในตอนนี้นะพี่น้องครับนะ เราทนทุกข์ด้วยกำลังครับที่มาจากพระเจ้า ไม่ได้ทนทุกข์ด้วยกำลังของเราพี่น้องครับ และอันที่3นะพี่น้องครับ ในการทนทุกข์นั้นพี่น้อง เราต้องได้รับการหนุนใจ นอกจากพระเจ้าแล้วนะครับ เราได้รับการหนุนใจจากชุมนุมชน แล้วก็เพื่อนฝ่ายวิญญาณ ผู้เชื่อด้วยพี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกนะ ว่าเราหนุนใจคนอื่นด้วยครับนะในข้อที่6นะพี่น้องครับ เราได้รับการหนุนใจก็เพื่อพวกท่านจะได้รับการหนุนใจ เมื่อท่านได้รับสู้ทนทุกข์เช่นเดียวที่เราทนทุกข์อยู่พี่น้องครับ เรารู้ว่าพวกท่านมีส่วนในความทุกข์ของเรา ท่านก็มีส่วนในการหนุนใจเราอย่างนั้น ข้อที่6ข้อที่7พี่น้องครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราไม่ได้ทนทุกข์ตามลำพังนั้น และมีพระเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้นพี่น้องครับ ข้อที่3ประการที่3ครับ เราทนทุกข์ร่วมกันด้วยพี่น้องครับ เราแบกการทนทุกข์ร่วมกัน หมายความว่า มีพี่น้องคริสตจักร ในครอบครัวของพระเจ้าครับ มาร่วมทนทุกข์กับเรา มาร่วมแบกรับ ความยากลำบากร่วมกับเราด้วยพี่น้องครับ นะนี่คือความสวยงามนะครับ สิ่งที่อาจารย์เปาโลบอก อาจารย์เปาโลไม่ได้ทนทุกข์ตามลำพังครับ ท่านรู้ว่าพี่น้องผู้เชื่อร่วมแบกทนทุกข์ไปกับท่าน บางคนอธิษฐานเผื่อท่านอาจารย์เปาโลบอกครับ มีคนอธิษฐานเผื่อท่านด้วย ร่วมทนทุกข์ไปกับท่าน นะพระเจ้าก็อยู่กับท่านพี่น้อง พี่น้องครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นคุณพ่อนะครับ ที่รักเรา นะและในการทนทุกข์นั้นพระเจ้าทรงดูแลคุ้มครองและอยู่กับเราพี่น้องครับ พี่น้องครับ เราอยู่ในโลกที่เราไม่ปฏิเสธการทนทุกข์นะครับ เพราะเราอยู่ในโลกของความบาป นะเราอยู่ในโลกที่เรียกว่า ระหว่างพระเยซูเสด็จมาแล้วครั้งที่1กับพระเยซูจะเสด็จกลับมาครั้งที่2และสถาปนาอาณาจักรนิรันดร์ อย่างครบบริบูรณ์ที่ซึ่งจะไม่มีการทนทุกข์เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่2นะครับ ที่ซึ่งจะไม่มีหยาดน้ำตาไม่มีความเจ็บป่วย ไม่มีความสูญเสียพี่น้องครับ เราอยู่ในช่วงเวลานี้แหละครับ ที่มีการทนทุกข์อยู่ แต่พระเจ้าบอกกับเราครับ เมื่อเราทนทุกข์เราแตกต่างจากคนที่ไม่มีพระเจ้าครับ เมื่อเขาทนทุกข์พี่น้องครับ นะเราแตกต่างพี่น้องครับ เพราะเราทนทุกข์นั้นพระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าทรงหนุนน้ำใจเรา เรามีผู้เชื่อ พี่น้องร่วมความเชื่อครับที่ร่วมทนทุกข์ไปกับเรา หนุนใจเราหนุนใจกันและกันครับ และที่สำคัญพี่น้องครับนะเราทนทุกข์นั้นไม่ได้ทนทุกข์ด้วยกำลังของเราเองครับแต่เราทนทุกข์นั้น ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าด้วยความหวังครับ ในพระเจ้าที่มีชัยชนะเหนือความตาย นะความตายจึงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายครับของการทนทุกข์ นะการเป็นขึ้นจากความตายความหวังต่างหากครับเป็นคำตอบสุดท้ายที่เรามีความหวังในพระเจ้ากำลังที่มาจากพระเจ้าไม่ได้พึ่งพากำลังของเราพี่น้องครับถ้าเราทำได้แบบนี้นะพี่น้องครับนะทั้ง3อย่างนี้นะพี่น้องครับที่อาจารย์เปาโลได้บอกตอนนี้นะ เราจะผ่านการทนทุกข์ได้โดยเป็นพระพรพี่น้องครับ และการทนทุกข์ของเรานั้นเราจะรู้จักพระเจ้าเราจะรักพระเจ้ามากขึ้นเราจะรักพี่น้องในคริสตจักรมากขึ้น นะและที่สำคัญครับเราจะเติบโต มากขึ้นในความเชื่อครับและการทนทุกข์นั้นถ้าเราผ่านเหตุการณ์เหล่านี้นะครับทั้ง3ประการนี้พี่น้องครับ เราจะผ่านการทนทุกข์ไปได้ครับและเราจะนมัสการพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าครับเหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลบอกครับ ข้อที่3-11อาจารย์เปาโลขอบพระคุณพระเจ้าครับสำหรับการทนทุกข์ที่ท่านเผชิญ เราจะไม่ผ่านการทนทุกข์โดยที่ จบลงด้วยความเจ็บปวดด้วยความขมขื่นใจ นะด้วยการไม่ให้อภัย อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์สอนเราพี่น้องครับนะอาเมนนะพี่น้องครับนะขอบคุณพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้คำหนุนใจจากพระคำของพระเจ้าผ่านชีวิตของอัครทูตเปาโล ผู้ทรงทนทุกข์ผู้พระองค์อัครทูตเปาโลผู้ทนทุกข์ ตลอดชีวิตของท่านในการรับใช้พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นแบบอย่าง ที่พระองค์นั้นก็ทรงผ่านการทนทุกข์ ร่วมกับเราด้วยพระเจ้าข้าพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่การทนทุกข์ที่ลูกเผชิญนั้นเป็นพร และลูกสามารถขอบคุณพระเจ้าได้เมื่อลูกผ่านเหตุการณ์การทุกข์ยากลำบากนั้นไปได้พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ลูกรู้ว่าลูกไม่ได้เผชิญกับความยากลำบากนี้ ตามลำพังเหมือนอย่างคนที่ไม่มีพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกรู้ว่าพระองค์นั้น ทรงร่วมทนทุกข์ไปกับลูกด้วยพระเจ้าข้า ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้า เรารักพระเจ้าและเราพบพระเจ้าผ่านการทนทุกข์ความยากลำบากนี้พระบิดา ขอบคุณพระองค์ที่ลูกรู้ว่าในความยากลำบากนั้น ลูกสามารถที่จะรู้ว่าพระเจ้า ทรงอยู่ด้วย รับการหนุนใจจากเพื่อนร่วมความเชื่อพี่น้องในคริสตจักร พี่น้องที่อยู่กับลูกด้วยในการทนทุกข์และขอบคุณพระเจ้าในความยากลำบากนั้นลูกไม่ได้เผชิญด้วยกำลังของลูกเองแต่ลูกเผชิญด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าพระบิดาและด้วยความหวังในพระองค์ขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเราเป็นผู้เชื่อนะครับเราไม่ได้หลบหนีการทนทุกข์นะพี่น้องครับนะ ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้วิ่งเข้าไปหาการทนทุกข์นะครับ แต่มันจะเกิดขึ้นครับอาจารย์เปาโลบอกครับ เราเป็นผู้เชื่อพระคัมภีร์ตอนนี้บอกชัดเจนครับยังไงเราก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากพี่น้องในชีวิต นะ แต่เมื่อไรก็ตามครับในเมื่อเราเผชิญความยากลำบากนะพี่น้องครับ พระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราพี่น้องนะอันนี้เป็นความจริง นะเป็นความจริงครับและให้เราหนุนใจกันและกันด้วยนะครับ ให้เราดูหนุนใจพี่น้องที่เขาทนทุกข์เขาเจ็บป่วยยากลำบากให้เราหนุนใจกันและกันครับอธิษฐานเผื่อกันและกันนะพี่น้องนะเพื่อที่ เรานั้นจะผ่านการทนทุกข์นี้ไปได้ความยากลำบากในชีวิตไปได้นะครับอย่างเป็นพรและด้วยกำลังของพระเจ้าครับไม่ใช่กำลังของเรานะพี่น้องครับ และเมื่อเราผ่านเหตุการณ์ความยากลำบากนั้นไปแล้วนะครับ จะเป็นแบบอาจารย์เปาโลครับเราจะขอบคุณพระเจ้า แล้วเราจะสามารถใช้เหตุการณ์ความยากลำบากของเรานั้นหนุนใจพี่น้องคนอื่นได้ด้วยพี่น้องครับนะขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ